ปี 2568 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ผมขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยได้จงอำนวยอวยพรให้ทุกๆท่านที่อยู่ทางบ้านประสบแต่ความสุขความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาตลอดปี 2568 แล้วก็ตลอดไปครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ 2568 ก็ขอให้สมาชิกหอการค้าและก็พี่น้องเราชาวจังหวัดนครราชสีมา และพี่น้องเราชาวไทยทุกท่านจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ สิ่งที่คิดตามความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็ขอให้ทุกท่านประกอบสัมมาอาชีพด้วยความสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปในตลอดระยะเวลา 2568
สวัสดีปีใหม่ปี 2568 ครับสำหรับท่านสมาชิกหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา และก็พี่น้องชาวโคราชครับถือโอกาสนะครับ สวัสดีปีใหม่ ในปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่เราทุกคนก็ต้องต่อสู้กันนะครับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจต่างๆ ก็จะได้อยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้น มีความสุขนะครับความสำเร็จสมปรารถนาในทุกๆประการที่ทุกท่านมุ่งหวังขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านได้เคารพนับถือนะครับได้อำนวยอวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จดังมุ่งหวังแคล้วคลาดปลอดภัยการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ท่องเที่ยวก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็มีความสำเร็จตลอดไปในปี 2568 ครับ
สวัสดีปีใหม่ 2568 ครับท่านสมาชิกหอการค้าและประชาชนทุกท่านนะครับขอเป็นปีที่ทุกท่านประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาในทุกๆประการขอเป็นปีที่ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเดินทางก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความสุขมีการค้าที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเฮงปังทุกท่าน
สวัสดีครับท่านสมาชิกหอการค้าทุกท่านนะครับอยู่ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับก็ขออวยพรให้สมาชิกหอการค้าทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยครับ
ขอสวัสดีปีใหม่ปี 2568 นะครับก็ขอให้สมาชิกหอการค้าทุกท่านนะครับขอให้กิจการร่ำรวยนะครับทำอะไรก็ขอให้เฮงๆร่ำรวยตลอดปี 2568 นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสมาชิกหอการค้าจังหวัดนครราชสีมานะครับขออวยพรในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ผมขออวยพรให้สมาชิกหอการค้าทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังสำเร็จสมปรารถนาทุกสิ่งทำกิจการเจริญรุ่งเรืองตลอดไปสวัสดีปีใหม่ 2568 ครับ
สวัสดีครับเนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2568 ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนามีความสุขมากๆโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอบคุณครับ